สวัสดีครับ ตอนนี้ทุก ท่านอยู่กับผมเป้
Thank you for attending today's match.
ยนาเวงนะครับ วันนี้จะพา เพื่อนๆทุกท่านครับมาจำลองการแข่งขันฟุตบอล FA ครับนะ
Will you please welcome Manchester United
ครับเป็นรอบ
and your Foxes,
8 ทีมสุดท้ายครับเป็นการพบกันระหว่างเลสเตอร์ซิตี้ครับพบกับทีมแมนเชส
Leicester City.
เตอร์ยูไนเต็ดครับ
Leicester City lineup today.
ซึ่ง gameplay วันนี้ครับ
Number 1, Kasper Schmeichel.
เป็น gameplay ในแมตช์ FA ครับรอบชิงชนะเลิศนะฮะ
Number 11, Marc Albrighton.
ก็ขออภัยในความไม่สมจริงด้วยนะครับผมเพื่อบรรยากาศ
Number 6,
FA คัพผมเลย
Johnny Evans.
จัดขึ้นมาแบบนี้นะฮะ
Number 28, Christian Fuchs. Number 17, Ayoze Perez.
นี่เป็นรอบ 8 ทีมสุดท้ายครับแพ้ตกรอบทันทีฮะ
And number 9,
เลสเตอร์ซิตี้ครับวันนี้เป็นเจ้าบ้านฮะ
Jamie Vardy.
พบกับทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ซึ่งการจะลองแมตช์นี้ขึ้นมาผมใช้เกม FIFA 21 นะครับตั้งค่าให้ AI แข่งกันเองโดยผมเป้ยนาเวงครับเป็นผู้บรรยายไทยให้ทุกท่านได้รับชมเช่นเดิมนะฮะรักใครชอบใครเชียร์ใครก็สามารถคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้นะครับ และที่สำคัญนะครับคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับถ้ามีข้อผิดพลาดประการใด ผมขออภัยเพื่อนทุกท่านณที่นี้ด้วยนะครับผมหรือใครมีข้อตำหนิติเตียนแนะนำไงก็สามารถคอมเมนต์บอกเข้ามาได้นะครับ เอาสองทีมครับทำการทักทายก่อนที่จะฟาดแข้งกันค่ำคืนนี้นะ เป็นรายการฟุตบอลถ้วยครับที่เก่าแก่ที่สุดในโลกสำหรับ FA ครับนะครับ ไม่มีที่ว่างสำหรับคนแพ้นะฮะ และนี่คือรายชื่อตัวจริงของทางฝั่งเจ้าบ้านครับเลสเตอร์ซิตี้นะฮะ วันนี้มาในระบบ 5-2-3 นะโหกลาง 2 ตัวนะฮะ กลางนี้มีเอ็นดีกับยูนิตน้ำมันนะฮะ และนี่คือรายชื่อทาง ฝั่ง
Thank you for attending Wembley Stadium.
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับวันนี้มาในระบบ 4-2-3-1 เช่นเคยนะฮะ
Enjoy the game.
หน้าเป้าครับนี้เป็นมาซิยาวนะฮะบูโน่เฟอร์นันด์แรดฟอร์ด เฟรดนะครับแม็กโทมิเน่ครับมีมาต้านะฮะ เอาเริ่มเกมการแข่งขันนะวันนี้ผมเลือกส่งมาต้าลงนะเพราะคิดถึงพี่แกนะฮะไม่ลงสนามหลายนัดแล้วนะฮะ เลสเตอร์ครับ ตัวมัน ให้ที่ NDD ครับ วันนี้ครับเลสเตอร์ครับมาชุดเสื้อสีเงินกางเกงสีเงินบุกจากซ้ายไปขวานะฮะส่วนด้านของแมนยูครับวันนี้ มาชุดเสื้อสีแดงกางเกงสีขาวบุกจากขวาไปซ้ายนะฮะ บูโน่เฟอร์นันด์ครับ คืนมาที่แม็กโทมิเน่เฟร็ด เฟอร์นันด์ครับให้มาที่มาซิยาว มาซิยาวหาช่องครับโยนด้านซ้ายลูกนี้แรดฟอร์ดขึ้นนะแต่ว่า เป็นบอลของเลสเตอร์ซิตี้ครับ อีแวนนะวางนี่ลึกไปหน่อยฮะ เอาบอลเข้าทางวาร์ดี้ เติมมันครับเล่นกับวาร์ดี้ฮะ วาร์ดี้ไหลมาที่แมดิสันแบ็กซ้ายเติมนะ ให้ที่วาร์ดี้วาร์ดี้หยอดด้านซ้ายเอานี่ครับจัสตินไหลเข้ามาแมดิสันกดด้วยขวาครับทักทายแรกนะ แต่ว่าเดเกอาครับยังยืนตำแหน่งได้ดีนะ นี่ครับจังหวะตัดเข้าในมากดด้วยขวาเน้นๆนะ เดเกอาบอกว่า ผมยังอยู่ไม่ต้องห่วงนะฮะ ลูกเตะมุมครับเล่นสั้นนะฮะมาร์คออเบตันครับพาบอลไต่เส้นขึ้นมา แต่ทีมแมดิสันลูกนี้ไม่ล้ำหน้านะฮะ แมดิสัน NDD NDD ยังแข็งนะฮะ เตอร์มัน ยูเตอร์มัน จ่ายติดในเลิฟฮะ เอาจะว่าบุกของแมนยูบ้างครับ มาตาขึ้นนี่ไม่มีอะไรนะฮะ โฟฟาน่า อีแวนครับ คิเจนฟุก วางยาวๆโหยาวเหลือเกินนะลูกนี้ วันออกหลังครับลูกเตะของทางฝั่งแมนยูนะครับ เอาลูกเตะของแมนยูครับ เอ็นดี แมดิสัน เอาครับเตอร์มันแมดิสัน แมดิสันไหลมาจีแต่มันแทงต่อมาวาดี้กดด้วยขวาเดเกียอีกแล้วครับผมโอ้ย ยังเหนียวนะฮะ เอาลูกเตะมุมของเลสเตอร์ฮะ ออกไปตั้นครับ ยูเยอรมัน เตอร์มันมาให้เอ็นดีดีครับ เอ็นดีดี เตอร์มันเปเรสมาที่วาดี้ วันนี้ผมไม่ส่งแฮร์วี่บานลงนะฮะ ขออภัยด้วยนะสำหรับแฟนบอลเลสเตอร์ซิตี้นะฮะ โอ้โหเจาะไม่เข้าต้องตั้งใหม่ครับคืนมาที่โฟฟาน่าเลยนะ เอานี้ครับยูเยอรมัน แทงมาวาดี้กดขวาเรียบร้อยครับ1-0มาแล้วแม่ เลสเตอร์ซิตี้เอาจนได้นะครับโอ้ ลอยครับ ครับวาดี้ครับยิงให้เลสเตอร์ขึ้นนำ1-0แล้วนะฮะ
Leicester City goal, number 9, Jamie Vardy.
เพิ่งผ่านมา 25 นาทีตอนนี้ครับแมนยูฝ่ายตามหลังตอนนี้แมนยูอยู่ไม่ได้นะฮะ แพ้ตกรอบทันทีนะครับรายการนี้ แมนยูทำเกมบุกมาบ้างครับบูโน่ เฟอร์นันด์ส บูโน่ครับ ให้มาถึงด้านของแม็กโทมิเน่ ด้านขวาเติมครับมาต้า ย้อนมาวันบิซาก้า วันบิซาก้ายังไม่ออกบอลนะฮะ ยังหาเหลี่ยมอยู่ วานบิซาก้าไหลมาที่มาซิยาวเติมต่อมาที่แม็กโทมิเน่แม็กโทมิเน่นี้โดนด้านเลสเตอร์ตัดบอลได้จากเท้าเลยเนี่ยเอาครับเลสเตอร์สวนกลับเร็วฮะ บอลเข้าทางแม็กควาย เดี๋ยวเริ่มครับออกมาด้านซ้ายสุดที่แรดฟอร์ด ยกมาบูโน่ เฟอร์นันด์สคืนมาที่เฟร็ด ให้มาแม็กโทมิเน่ ครับบูโน่ เฟอร์นันด์ส ตกกลางมามาซิยาวเฟร็ดขอบอลแล้วมาซิยาวผ่าบอลขึ้นมาเองฮะ มาที่เฟร็ดกดที่ซ้ายแต่ว่าติดบล็อกของเลสเตอร์ซิตี้นะฮะ ยูริเตอร์มันครับ มาที่อาโยเซเปเรส โยเซเปเรสจะเปิดนี่ติดทางด้านลูกชอเปิดที่ยังติดลูกชอนะฮะ เลสเตอร์เล่นสั้นฮะ เตอร์มัน วาดีขวาอีกแล้วโอ้ยบอลมันเฉียวเสานิดเดียวนะแม่ เอาลูกตั้งเตะของแมนยูนะฮะ เด็กยาครับให้มันซ้ายที่ชอ เฟสเก็บบอลได้ครับ ตั้งใหม่ที่แฮร์รี่แม็กไกวร์โยนของกลางมาที่แม็กโทมิเน่ ครับให้มามาซิยาวใช้ตัวบังแล้วนี่แต่บังไม่มิดนะฮะโดนเลสเตอร์ยังบอลได้ครับ โฟฟาน่าครับเล่นกับยูริเตอร์มัน ตอนนี้ก็สู่ช่วงท้ายของครึ่งแรกนะฮะ เลสเตอร์นำ1-0 แฟนแมนยูครับอย่าเพิ่งปิดช่องนี้นะฮะดูกันให้จบนะฮะคู่นี้ไม่แน่ครับเพิ่งครึ่งแรกนะฮะ เตอร์มันครับมาขวาสุดที่นั่นของมาร์คออเบตันแต่ว่าล้ำหน้าไปก่อนนะแล้วก็ครึ่งแรกครับกรรมการทดเวลา2 นาทีนะฮะ โอ้ล้ำหน้าชัดเจนนะตรงนี้ ล้ำไปเยอะครับ ชอบวางยาวๆครับเลสเตอร์เก็บบอลได้นะฮะ บอลมันอยู่ที่เปเรสอีกแล้วฮะ เปเรส ไหลมาตอนนี้กรรมการทดครบ2นาทีนะฮะยังไม่เป่านะฮะ มาเอาไปตั้นครับ ตวัดเข้ามาลูกนี้แม็กไวส์กัดไว้ได้แล้วก็ผู้สิงคโปร์เป็นเวลาการแข่งขันครึ่งแรกฮะ ฟุตบอล FA ครับรอบ8ทีมสุดท้ายครับระหว่างเลสเตอร์ซิตี้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเจ้าบ้านเลสเตอร์ครับนำ1-0นะฮะ เดี๋ยวพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวมาดูครึ่งหลังกันเลยนะฮะเพื่อน เอาครับมาดูครึ่งหลังกันต่อนะ ดูการแก้เกมของแมนยูครับครึ่งหลังจะแก้เกมไงตอนนี้ครับฝ่าย ตกที่นั่งลำบากครับตามหลัง1ลูกฮะ จะแพ้กี่ลูกก็ตกรอบนะฮะจากนั้นแมนยูมีอะไรต้องใส่ให้เต็มเหนียวเลยนะฮะ ส่วนเลสเตอร์ครับก็ ยิงไม่ได้ก็จะเสียประตูนะฮะ ต้องดูครับว่ารอบนี้ครับใครจะเข้ารอบ4ทีมสุดท้ายต่อไปนะฮะ แม็กโทมิเน่ครับ หาเหลี่ยมจ่ายไม่ได้ต้องยอมที่วานบิสกาเบิร์นเข้ากลางมาที่มาซิยาว วันนี้ครับมาซิยาวนี่ยังทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอันเลยนะเนี่ย ได้บอลไปก็เลี้ยงไปก็เสียมาซิยาว แต่เลสเตอร์ครับอาศัยทีมเวิร์กนะฮะแม้ว่าทีมจะเป็นรองนิดนึงครับแต่ว่าอาศัยทีมเวิร์กในการเล่นนะฮะ วาร์ดี้ครับ ให้ที่แมดิสันออกมาสายสุดเอาครับตรงนี้จัสตินเติมขึ้นมานะ จัสตินถึงเส้นหลังแล้วยังไม่เปิดวนก่อนหนึ่งรอบครับโอ้โหนี่ต้องตั้งใหม่นะครับโอ้โห ตั้งมาที่คริสเตียนฟุกนะฮะ เริ่มครึ่งหลังมาแมนยูสถานการณ์ยังไม่ดีนะตรงนี้ เอาชอตัดได้ครับ บูโน่เฟอร์นันด์ส มาซิยาวดูครับมาซิยาวทำอะไรมาซิยาวยังไม่ให้เพื่อนต่อส้นมาไม่ให้ตรงนี้ให้เพื่อนไม่เปรียบเลยนะฮะ เอาโยนมาที่ทางด้านของแรดฟอร์ดทันไหมไม่ทันนะโอ้โหนี่
Substitution for Manchester United, coming off the pitch,
เป็นเกมที่อาจสำหรับแมนยูนะ อ๋อมีการเปลี่ยนตัวนะทางด้านของมาซิยาวครับวันนี้
number 9, Anthony Martial.
โดนถอดออก นะฮะ
Coming onto the pitch,
ทำอะไรไม่ได้วันนี้มาซิยาว
number 7, Edinson Cavani.
แต่ก็ต้องให้กำลังใจกันต่อไปนะฮะสำหรับอองตีมาซิยาวนะครับ มาดูครับเอลมาทาดอร์ลงมาแล้วฮะคาวานี่ ยูริเตอร์มันครับ เจมี่วาร์ดี้ฮะพาบอลออกด้านข้างครับ ออกไปตั้น โฟฟาน่าครับ ยกมาลูกนี้ครับเอ็นดีเก็บบอลได้ จูริเตอร์มัน เมดิสันมาด้านซ้ายครับเติมมาแล้วครับทางด้านของจัสติน เมดิสันพลิกได้ฮะ เป็นช่องลูกนี้ยังไม่แทงครับยึกยักอยู่ ควายมายังติดเฟรส เอาแมนยูสวนกลับเร็วยังไม่ได้นะนี่ครับโอ้โหเลสเตอร์นี่ลงกันไวเหลือเกินนะ ยังกับเปิด pro player นะ บูโน่ฟ r นันส์ โอ้โหแมนยูไม่มีใครวันนี้แทงมาที่คาวานี่ จับไขว้มาแม่ เอาวันบิซาก้าแหม่ดีครับมีตัวซ้อนนะฮะ เฟสตรงนี้ไม่ถึงอีกโอ้โหวันนี้ครับแมนยูนี่ สึกย่ำแย่เหลือเกินนะฮะ ปล่อยเลสเตอร์เล่นง่ายครับอย่างว่าบ้านเลสเตอร์นะฮะ วาดี้ครับ สวยครับลูกชอ มาทางด้านของแม็กโทมินีฮะ ตอนนี้เข้าสู่ช่วง 20 นาทีสุดท้ายนะฮะ แมนยูต้องเอาหน่อยฮะแม็กโทมินี วานบิซาก้า วานบิซาก้ากระชากมามาตาครับยังอยู่ครับมาตาแม่นึกว่าโดนเปลี่ยนออกนะฮะมาตาโอ้ นึกว่ามาตาโดนปิดออกเพื่อนไม่ส่งให้เลยนะฮะ เอาส่งตรงนี้มาทันไหมมาต้าเอาทันนะกวนมาต้า ให้มาบรูโน่เฟอร์นันด์ตอนนี้เริ่มต่อบอลนะครับแมนยูวานบิซาก้าเติมมานะ วานบิซาก้าถึงเส้นหลังแล้วเปิดไม่ได้ครับแม่ต้องย้อนขึ้นมาที่มาต้าหรือเปล่า ตัวลุมสองยังมาเองครับ ตรงนี้จะเปิดแม่ฝืนนิดนึงฮะสำหรับทางด้านของวานบิซาก้า มาตาได้บอลแล้ว เฟส ข้างในไม่มีใครเลยนะดูสิครับ แต่ฟอกก็วนได้แต่แค่วนไปวนมานะลูกชอ เฟส เอาว่าวันนี้บูโน่เฟอร์นันด์ไหลมาเข้าแม็กโทมินีนะ แม็กโทย้อนมาบูโน่เฟอร์นันด์ยังไงพลิกหนีซ้ายกดสิครับไม่กดมาต้ายิงโอ้แม็กโทมิเน่ไหลมาโอ้ไม่ยอมยิงนะแม่ กะเลี้ยงเข้าหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจนะ โอ้ บังจนสุดซอยเอาครับเลสเตอร์สวนกลับบ้างนะ เมดิสัน ครับจัสตินครับเติมขึ้นมา ย้อนมาที่เมดิสัน โอ้ข้ามฟากโอ้โหอย่างโหดตรงนี้แรงยังเยอะอยู่นะฮะ แมนยูก็ยังไม่เปลี่ยนตัวนะฮะแม่ยังเปลี่ยนตัวแค่คนเดียวครับผม ชอ ตรงนี้ให้เพื่อนเล่นยากนะฮะแต่ว่าบูโน่เก็บบอลได้ครับมาที่แม็กโทมิเน่ แม็กโทมาเอาคาวานี่เกือบลั่นนะฮะคาวานี่ บังอย่างเดียวครับแมนยูตอนนี้ มาต้าย้อนมาวานบิซาก้า วานบิซาก้าเสียบอลง่ายอีกแล้วโอ้โห ไม่น่ารอครับเลสเตอร์ไอ้แมนยูวันนี้นะ ส่วนคู่เอกจริงเป็นไงต้องติดตามชมกันต่อไปครับวันนี้ <coughs> นี่เพียงการจำลองการแข่งขันเท่านั้นนะฮะ ครึ่งแรกกรรมการครึ่งหลังกรรมการต้น1 นาทีนะฮะ ไปเข้ามาเอดีดียังไงเอดีดีวาดี้แม่ แล้วก็เรียบร้อยครับผู้สิงคโปร์ถึงเวลาการแข่งกันครับการจำลองแมตช์นี้ครับแมนยูพ่ายไป0-1ฮะ เลสเตอร์เข้ารอบ4สุดท้ายต่อไปนะวันนี้ผมเปิ้ล NAWENG ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบายจ้า